สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องกองจอง channel เนาะครับเนาะมา มื้อนี้ก็มาอยู่กับ เอ เอ็ม บี แปดเฮงเนาะครับเนาะมามาอยู่กับค่าย PP ของเรามาอยู่กับเกม เกมโทครับผม เกมเทพเจ้าโทเนาะทานอดทานอดมา ทุน สามพัน พี่น้องมามาเบิ่งกันครับผม มื้อนี้สิ แตกจักโทใดเนาะ มาลุ้นกันครับผม มามาร่วมสนุกน้ำกันเนาะครับเนาะมาสำหรับใครที่เข้ามารับชมก็ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม ช่องกองจอง channel น้ำเด้อครับเด้อเนาะ ไป ไปก่อนครับผมไปแบบนิ่มๆเบาๆไปก่อนเอามาแล้วครับผม เบ็ดสิบบาทเนาะครับเนาะไป ซื้อเลยครับผมมา สิแตกบ่แตกเดี๋ยวหูครับผมเดี๋ยวหูเลยเอ้ยห้าบาท อีกตัวหนึ่งเออสวยงามครับผมมา พอได้ลุ้นเนาะครับเนาะมา มากดเทียเรียกจังใดจังใดกดจุ่มแล้วก็ตามสูตรเลยครับผม มาแล้วหนึ่งโตเกือบตะเลิดครับผม ดีที่ยังเบียกอยู่เนาะครับเนาะไป จังใดเอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้โห ไป อีกจักเทียเนาะเทียสุดท้ายจังใดเออเขียวหลายปานนี้ บ่ตกเขียวก็ จักสิว่าจังใดเนาะอื้อ เนาะมา หมุนฟรียี่สิบสองครั้งไปครั้งแรกจังใด อือเว้าไปครับผมไป เกียร์ที่สอง จังใด เกียร์ครับผมอื้อ เกียร์อีกแล้วพี่น้องไป เอ้ยเนาะ โอ้โห เกียร์ไปครับผมเกียร์รัวๆครับผม เหนียวเกียร์บ่ครับเนี่ย โอ้ได้แล้วสามตัวเออคูณสองไปหกบาทก่อนแล้วครับผม เออมามาแล้วมาแล้วมาแล้วไป เป็นจังใดเออคูณสี่เข้าไปแล้วแตกอีกแล้วเป็นจังใดล่ะ เปิดอาดลาดเด้เป็นจังใดล่ะไป อืมเรียบร้อย อืมมันเป็นจังใดมันเป็นจังใด คิวมาแล้วเรียบร้อยโอ้โหก็มาสิครับ อืม จี เค อีกทีเออคูณแปดเข้าไปแล้วพี่น้อง ไอ้สามร้อยแล้วสามร้อยแล้ว อืมซื้อไปตั้ง เท่าไหร่เมื่อกี้พันหนึ่งบ่ เนาะยังบ่ได้ทุนคืนเลยมา อืมคูณเก้าไปแล้วพี่น้อง นี่ อืมเว้าอีกแล้วเว้าอีกแล้ว เก้าเออลูกเก้าวะนี่ เรียบร้อยคูณสิบอืมเจบ่มาส่องเลขวะ ถ้ามานี่สวยงามเลยเอาเอาคิ้วไปก่อนละกัน เรียบร้อยอีดอกนี้ เอาคูณสิบสองเข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โหยเอาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอา โอ้ยอีซองเรียกบ่มาวะ น่าเสียดายครับผม โอ้โห เว้าอีกแล้วเว้าอีกแล้ว คือมาเว้าดุแท้เดี๋ยวนี้เหรอ เก้าเออลูกเก้าครับผม เรียบร้อยอือ ได้ไปทั้งหมดได้ไปหกร้อยยี่สิบ ปาดโถ โอ้ย เงืดครับผมผมละเงืดเลยครับมาซ้ำครับผมอืมซ้ำดีบ่ เอา ขยับเบ็ดจักหน่อยครับผม เอาเบ็ดโสถิ่มกันไปเลยครับผม ดอกนี้วัดดวงครับผมเอามา ดอกวัดดวง ยังครับผมยังยังยัง ปั่นล้อไปก่อนครับผม ใจเย็นเย็น อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวครับผมเอาดอกนี้แปดสิบบาท ซื้อเลยครับผม มา มันสิเป็นจังไดเออเรียบร้อยเป่าปีไปหนึ่งที อืม เรียบร้อยเรียบร้อยตัวเดียวตัวเดียวเอาเข้าเลี้ยวครับผมมา มาลุ้นอีกทีครับผมวัดดวงอีกทีเนาะ อย่าหน้ามืดเด้อลูกเด้อเออมา อีกทีมา มา อย่าตกเออสวยงามครับผมไป เทียสุดท้ายครับผม มา มันสิเข่าบ่ เรียบร้อยโอ้โหเกือบตะเลือดครับผม โอ้ยเกือบไปเกือบไปมา ยี่สิบสองครั้งบังนี่ละ ถ้าเมื่อกี้นี่ขาดทุนครับผมโอ้โห บ่ไหวบ่ไหวมา อืมเก้าบ่แตกวะอีจังหวะนี้ เบิ้มเขาให้ เอ้ยคูณสามยังหน่อยอยู่ครับผม ยังหน่อยอยู่ไปใจเย็นๆครับผม เออมา เออคูณสี่เอมาต่อ เรียบร้อยบวกตัวคูณไปหนึ่งทีเคมาต่อเรียบร้อยบวกคูณอีกเออสวยงามครับผมสวยงามไป อืมไป เว้าไปเว้าไปเออคิวมาดอกนี้ คิวอีครับผมคิวอี เอาเป่าปีไปอีกหนึ่งเทียเรียบร้อย สวยงามอือ อีกที อีกทีละโอ้ย คิวมาดอกนี้เรียบร้อยอืม คูณสิบ อีมาจังหวะนี้ เอ้ยนอ คิวเอ้ยเก้า โมเมนคิวหลงหลงครับผมหลงลืม โอ้ ดอกนี้มาลัวๆเลยลูกมาลัวๆเลยคนบักทีนี่ไว้แตกครับผม เรียบร้อยเออเป่าปีไปอีกหนึ่งที อืมคนมาเร็วคนมาเร็วทุบเข้าไปเออสวยงาม มา เป็นจังไดเป็นจังได สองพันห้าครับผมไป อีกทีอือเว้าครับผมเว้า โอ้ยนอ โอ้ยมาเร็วมาเร็วเอาสามพันเข้าไปแล้วครับเคมาตัวเรียบร้อยอืม เก้าโอ้ยเก้าบ่มาช่องสามบ่มาครับผม ไป ต่อครับผม มา สิบเอ็ดเทียมันเป็นจังได อืมคุณเก้า เออสวยงามดอกนี้ คุณยี่สิบ อืม โอ้โหย ว้าวอีกแล้วเก้าเทียมา เก้ารอบเก้ารอบ โอ้ ว้าวไป ว้าวอีกแล้ว ว้าวรัวๆครับผม อืมว้าวอีกแล้ว อีหยังวะ เออเก้ามาแล้วเก้ามาแล้ว เขียช่องสามบ่มาวะโอ้น่าเสียดายครับผม โอ้โหย โอ้สร้างมะเขือเถอะละบาดเทียนี่ โอ้ยเกลืออีกแล้ว เหลือเทียเดียว เรียบร้อยดอกนี้ไว้เกิดอืม โอ้คนบ่มาคนบ่มาเออสวยงาม อีกทีเอ้ยเนาะ หาพันเข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยครับผม โอ้เก่ามาตัวครับผมไหลไหลไหล มาเร็วมาเร็วโอ้ยเบิดไปครับผม ได้ไปอีกเจ็ดร้อยหกสิบแปดบาท มา ได้ไป ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสามบาทเอ้างั้นก็เอาซ้ำนี่ก็พอครับผม ก็อย่าลืมครับผม เอ เอ็ม บี แปดเฮงเนาะครับเนาะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่อง ของช่อง channel นำเด้อครับเด้อมือนี่ก็ ลาตรีสวัสดิ์ครับผม บ๊ายบาย